ใครอยากกันมาเด้อครับเด้อ กินหลายๆนะพี่น้อง ก้อยบักม่วง ไปพี่น้องได้แล้วของแซ่บ ม่วงน้ำปลาหวานน้ำกันไปครับ โอ้งามแท้ บักม่วงเบาน้ำปลาหวานครับหน่วยน้อยๆเนาะก่อนสิกินกับปาดหัวนะครับแล้วก็ปาดเครื่องนะครับแช่น้ำนะครับให้เพิ่น ให้ย่างเล็ดบักม่วงออกเนาะ ก่อนบ่กัดปากเฮา มาครับพี่น้องหลังจากมื้อเที่ยงเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับมากินผลไม้นะครับดับข้าวกันนะครับ มีพริกเกลือครับ พริกน้ำตาลชูรสรสดีนะครับกับมีเกลือนำนะครับเดี๋ยวเราใส่ อ่า ใส่พริกเพิ่มเนี่ยเนาะ เพิ่ม รสชาติ นะครับความเข้มข้นเนาะ ใส่หอมครับ ใส่หอมเข้าไปนำนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมนะครับหอม นะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือครับ น้ำปลาร้า นะครับ ใส่เข้าไป นี่ก็ขัวใส่กับขัวนะครับเด้อหอม เมนูหลังมื้อเที่ยงกันเอาครับ คนเข้ากันครับ เหนียวเหนียวตุยตุยเนาะ โอ้ย บ่มีหอมบ่เข้าทาเลยครับคันมีหอมนี่โล่งโตครับ พอกินแบบลองบ่ใส่หอมแล้วมันก็ธรรมดาครับแต่คันใส่หอมหน่อยรสชาติมันสิ เพิ่มความ เข้มข้นเพิ่มเพิ่มความหอมนะครับของต้นหอมหัวหอมเฮาเนาะ หอมเสียดีคือหอมศรีสะเกษเด้อครับเด้อ มาครับบักม่วงเฮาม่วงเบาเก็บมาสดๆเมื่อกี้ครับ เมนู หลังอาหารเนาะ เจริญอาหารต้องมีผลไม้นำครับขาดบ่ได้มานี่ ลุยเลยครับนี่ ตอนใหญ่ๆนะ มื้อเที่ยง ไปอยากกันมาเด้อครับเด้อ อืม บักม่วงสดๆ เนื้อหน่อยๆมันสิพอดีนะครับเนาะ ประมาณนิ้วโป้ง กินทั้งเปลือกครับ มันสิบ่เปรี้ยวแห้งเนาะ คันหน่วยน้อยๆ พอดีไหม อืม อืมใส่น้ำจิ้มหลายๆอ่ะพี่น้อง เข้ากันดีเป็นละนายเลย นะ อืม อืมสุดยอด กินแต่หน่วยใหญ่มากินหน่วยหน่อยเบิ่ง น้ำปลาหวานนี่พอดีเลยครับ มีข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วเด้อ หอมศรีสะเกษมาจากบ้านเฮานะครับ รสชาติความหอมบ่ต้องพูดถึงครับ คือก็บอกอยู่แล้วนะครับหัวหอม นะ อืม แซ่บ ใส่กระปุกนี่ กินบ่เบิดก็เก็บปิดฝาได้อีกครับมื้อใหม่กินได้อีก อ่ะ น้ำลายไหลเด้อพี่น้องขออภัย เห็นแล้วไปเฮ็ดกินนะครับเด้อไผอยาก บักม่วงก็อยู่ข้างบ้านเฮานี่แหละ ฮะ อืม ว่ากุด พัดนี่หมอกินดิบอีหลีน้อยๆน้อยๆนะ เข้ากัน อืม อืมตัวอีกคำใหญ่ๆแล้วน้ำจิ้ม มักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะบ่มักเผ็ดก็ ใส่ส่ำหนึ่งครับ บักพริก แล้วแต่มัก อ่ะ อืม อากาศร้อนแล้ว นั่งใต้ต้นมะฮุ่ง ใส่หมวกนำ ขนาดข้างบ้านนะเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยบ่เปิดพัดลมเปิดแอร์นี่ ต้องพูดถึงครับ สี่สิบองศาแม่นเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ด อากาศแนวนี้บ่ตาเฮ็ดหยังแล้ว นอกจากนอนอยู่ในร่มนั่นล่ะห้องแอร์มา เกษตรกรเราเขาก็บ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดงานตากเวียกตากแดดนะครับเนาะ ตื่นแต่เช้านะครับตีห้านะครับเฮ็ดเวียกได้เลยนะครับ แสงมา เลิกงานก็ห้าหกโมงแลงก็เริ่มงานได้ครับงานเกษตรเนาะเราบ่ต้องเฮ็ดมื้อละหลายชั่วโมงครับ เฮ็ดเช้าเฮ็ดแลงเนาะน้องก้อยเราก็เฮ็ดแนวนั้นครับ ยามเว็นก็นอนเว็นครับผูกเปลนอนนะครับมันร้อนเฮ็ดหยังล่ะ มาพี่น้อง อืม มาเด้อทำบุญเด้อกินส้มเด้อ เออบ่แม่นกินส้มกินบักม่วง มามามา ว้า เอิ้นหมู่มากินนำครับ กินหลายๆคนมันจั่งแซ่บ จิ้มเหนียวตุ้ยๆบัดนี้อื้อเข้ากันเป็นตาหน่าย พี่น้อง เห็นบ่ มักเปรี้ยวก็เปรี้ยว อันนี้พอดีครับบ่เปรี้ยวแรงม่วงนี่เหมาะแรง ม่วงเบา จักพันธุ์อิหยังดอกครับนี่เวลาสุกมันสิ หน่วยบ่ใหญ่เนาะน้อยกว่ากำปั้นอยู่ หน่วยกลมๆ คล้ายๆบักม่วงไข่ครับแต่บ่บ่แม่นนะเคิ่งๆม่วงไข่กับบักม่วงใหญ่นะ พันธุ์หยังบ่รู้ครับแต่ว่าแซ่บครับกินอ่อน เอา เนี่ย เนี่ยนะ อืม บ่แซ่บก็ไปหาหมอ อืม เอาเนาะ แซ่บๆนำกัน ไป มา อืม ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ กินหลายบ่ได้ เดี๋ยวเดิกๆได้ลุกอีก พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้พอก่อน สวัสดีครับ